สะเดาฝรั่ง นี่คือสะเดาฝรั่งจ้ะ ผักสะเดาฝรั่ง ขมคักแน่นี่พี่น้องจ้ะ นี่คือสะเดาฝรั่งจ้ะนี่ต้นเพิ่นต้นน้อยเพิ่นนะพี่น้องนี่ กินกับลาบกับป่น ขมอำลำพี่น้องนี่มันสิเป็นจั่งซี้ต้นน้อยเพิ่นนะ ต้นใหญ่เพิ่นสิ ใหญ่เป็นกาบๆต้นเพิ่นนะ คันต้นเกลี้ยงๆบ่แม่นสะเดาเด้อพี่น้องต้นเป็นกาบๆจั่งแม่นสะเดานี่ สะเดาฝรั่งจ้ะนี่